คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกเพื่อนทุกคนกันด้วยผมตอนนี้กลับมาอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องโคตรบ็อบ Channel นะเพื่อนนะวันนี้พกทุนมาในทุน131 บาทนะเพื่อนนะครับผม เปิดที่ bet 4วันนี้ชิวๆไปก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อน มาฮะ มาดูกันว่าวันนี้จะปังหรือเปล่า จะปังหงำปังใจหรือเปล่านะมาดูพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะฮะ ฝากกันไปด้วยนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกด sub ไว้เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆที่จะมีมาในอนาคตนะฮะมันจะไปแจ้งเตือนของเพื่อนๆนั่นแหละโอ้แล้วเข้าดอกนี้สวยๆฟรีเกมมาแล้วครับผมเปิดมาสวย bet 40หมุนครับผม เข้า bet 40หมุนนะเพื่อนนะจังหวะนี้มาดูพร้อมๆกันเลยว่าจะปังหรือเปล่า ฟรีเกมครั้งแรกของวันนะวันนี้ มาฮะดูพร้อมๆกันเลยขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่ฮะแล้วลุยต่อปล่อยเกมมันไหลไปก่อนแล้วกัน เอาวะเอาวะมาแล้ววะ คูณเริ่มมานะคูณเริ่มมานะแต่ว่าตัวแตกตัวตึงอยู่ไหนก่อนนะคูณมาแล้ว คูณมาแล้วแต่ตัวแตกตัวตึงอยู่ไหนก่อน ยังไง ยังไงครับ มา เจ โอ้โห หลุดไปเยอะเลย <chuckles> 10ซะงั้น โอเคไม่เป็นไรได้มา96 บาทก็ถือว่าได้อยู่ครับผมนะของฟรี ไม่เป็นไรฮะ ชิวๆ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ ฟรีเกมครั้งแรกเข้าได้ผ่านไปแล้วเพิ่ม bet และงัดต่อ และงัดตึงด้วย งัดตึงเลยวันนี้รีบ มาได้ก็ได้ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ จัดมาสิ ยังไงอะ โอ้โห เอาหน่อยเหอะ เอาหน่อยเหอะเอาหน่อยเหอะเพื่อน อือหือ เอาหน่อยเหอะเอาหน่อยเหอะ สวัสดีครับผมไปครับผมสวัสดีครับผมไปครับผม <chuckles> เอาดิฮะเขียวขอเขียว ขอเขียวแถวสอง ขอโอ้ยชัดเลยเขียวสีน้ำตาลเลยไอ้เหี้ยสีเขียวดิขอสีเขียวสีน้ำตาลมาทำไมอ่ะ ไอ้นี่ไม่รู้จักสีเขียวอะ หยิบให้มั่วเลยโอ้น้ำเงินแถวแรกก็ไม่เข้าอีก ทรงแปลกๆแล้ว ง่วงนอนแล้วเนี่ย ทรงเหมือนง่วงแล้วเนี่ยเพื่อน เอาหน่อยดิวะมาเค โอ้ เชี่ยน่าเบื่อว่ะ นี่ว่าจะไม่ร้อนแล้วนะไอ้เหี้ยแต่แบบ มึงแม่งเล้ากูจังวะ แตกแบบนี้มึงกวนตีนหรือเปล่าเนี่ย เล้าจัดไอ้เหี้ยนี่ เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิ มา มาดิ3 บาท เอแถวแรก อ่ะโอเคยังไง ยังไง19 บาทดอกนี้แล้ว10แถว3 10แถว3ว่าไงฮะ โอเค วายเข้ามาแทนได้อยู่เหมือนกันแล้วเขียวแถว2ลงมาดิ เอ้ยต้องมานะเพื่อนมึงต้องมานะดอกเนี้ยโอ้ เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ยไม่ได้ซะงั้นควยหงุดหงิดแล้วว่ะมาดิ ไอ้เหี้ยขออนุญาตเลยแล้วกันเพื่อนงานสุดไปเลยใจร้อนละ อากาศยิ่งร้อนๆอยู่ไม่ใช่มาล่ำไรสัตว์ มาเลย วันนี้อารมณ์ไม่ดีด้วยมาเลยแดงแถวแรก โอ้ เหี้ยสภาพ น่าเบื่อว่ะ เออตรงนี้มั่งไอ้เหี้ยเอาดีๆมั่งดิเอาดีๆมั่งดีแค่นั้นแหละเค โอ้ย เหี้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยทุกคนเออสวย มาดิ10หมุนฟรีเนี่ยขอเหอะ ขอเหอะขอให้กูเกิดบ้างไอ้เหี้ย10หมุนมาเบ็ดยี่ด้วย เบ็ดยี่แบบ10หมุนฟรีมาเร็วดิว่าจะตึงเปล่า ตึงเปล่าเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนเก็บคูณมาก่อน เก็บคูณมาก่อนเพื่อนสวยอย่างนั้นแหละแล้วไง เชี่ยไม่เข้าอีกเคแถว2ไอ้เหี้ย5หมุนสุดท้ายแล้วเพื่อนๆเอ้ยไหวไหมนี่ โอ้โหเงียบยาว โอ้ หัวจะปวด หัวจะปวดเพื่อนๆ โอ้โหสภาพเข้า10หมุนเบ็ด20ได้มา100กว่าบาทเนี่ยนะ ถึงไหมเนี่ยโอ้ไม่ถึงด้วย62บาทไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ <laughs> หมดคำจะพูดเลยว่ะ ไม่รู้จะพูดมึงยังไงมาดิเหี้ยมา เอาบ้าแล้วไม่สนใจแล้ว แม่ง เกินไปว่ะ เออเอายังไง เออสวย ยังไงล่ะเพื่อน เออมา10หมุนเอาให้โอกาสมึงแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเอามาดิ เอาสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยได้ไม่ได้กูพอแล้วหงุดหงิดอะ ผมไม่อยากเล่นตอนอารมณ์หงุดหงิดด้วยแล้วเท่านี้แล้วกันนะ มาดูกันพร้อมๆกันเลย กำไรมันกำไรแหละแต่มันเหี้ยอารมณ์มันเสียนะจริงๆคือแบบเจอดอกแบบนี้มันน่าเกลียดเกินนะเพื่อน เพื่อนมันน่าเกลียดเกินจริงนะ มันเล้าอารมณ์เราเกินไอ้เหี้ยเอาซะหน่อยอะอยากเห็นหัวร้อนก็หัวร้อนซะหน่อยละกัน นะแล้วก็ตุกอีกโอ้ย ห่วย <laughs> กูเป็นอะไร ขออภัยด้วยเพื่อนในคำหยาบนะฮะ เออ มาอย่างน้อยก็ได้ 1,700 วะได้อยู่ ยังไง สุดท้ายแล้ว โอเคทุกคนเท่านี้แล้วกันนะวันนี้พอก่อนนะทุกคนนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนขอทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย